มา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับอายอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายบังเวง เมื่อแฟนเพลงหายกำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ ลืมแฟนเพลง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ ขออย่าง ขออย่างครับ ขอ ขอเงินเนี่ย ขอเงินเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มามือนี้ยินดีก็เก่าครับพี่น้องหนึ่งปีผ่านไปหนึ่งฤดูกาลผ่านไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมือนี้ถือว่าเป็นมือสันวันดีครับพี่น้องมือเปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมมือปิดฤดูกาลกับมาตุ่มมาห้อมคือเก่าคือเดิมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวแซ่บเป็นตาแซ่บแห้งหอมห่วยๆอยู่นะครับผมขออนุญาตรับ น้ำใจจากพี่น้องจักหน่อยเด้อบ่หอดผู้ใดอย่าว่ากันมือนี้บริมาตาพยาบาลฟินแลนด์ครับพี่น้องมาเบิร์ดค่ายครับทั้งสาวหน่อยวงหนึ่งสาวหน่อยวงสองทั้งเปิดทั้งปิดกามาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับพี่น้องวันนี้ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยนะครับผมกับหนึ่งปีที่สร้างสรรค์ผลงานความสนุกสนานว่าจะเป็นผลงานโชว์ผลงานก่อนล่ำผลงานการแสดงต่างๆทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้านะครับผมบ่แมนแค่บอโจครับพี่น้องทั้งทีมงานแดนเซอร์นักร้องหมอร้องหมอลำอาจารย์นักดนตรีอาจารย์ค่อนก้อยนะครับผมล้วนแล้วแต่ทุกท่านนะครับผม ร่วมสร้างผลงานหนึ่งปีนะครับผมเต็มเต็มหรือหนึ่งฤดูกาลตามภาษาบ้านเราหน้าเวทีอยากม่วนละบอนอนี่เนาะ เออจักหน่อยน่าจะได้ขยายสังกะสีครับพี่น้องมือนี้ผู้บ้านฟินแลนด์มาบอกเลยว่าจ้างฝนกับบอกล้าตกนะครับผมมันบอกล้าตกอยู่แล้วล่ะอืม ยังก็พ่อ ไอ้สีบาท ที่เหลือจงไปให้หยังโอ้ยสื่อเบียดกินพระนาง ฝากฝากภาพยนตร์นะครับผมภาพยนตร์คายอ้อทางเขาแม้เขาลงเฟซเขามาเขายานผีหลอกพระนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง จะฉายวันที่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
พาไปเขาเบิ่งได้ไหม
สิบเจ็ด
พาไปเขาไปเบิ่งเลย
สิไปเบิ้งบ่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ใช่ไหมฮะ
นั่นไหม
ไปเบิ้งบ่เนี่ย ซื้อบัตรผู้ละจักไป
ไปไปพาน้องไปดู อ่า
ผู้เดียวนางแม้มสามหมองรถไปอยากอุดหนุนบอสจู
พาไปไหนวะ ยางเปิดประตูเขาไปแล้วก็เขามาเอาไปยางไปนั่นน่ะ
ใครบอกได้มาหนังเรื่องนี้คอยเล่นในเรื่องนี้ผู้เจ้าบ่เคยเห็นบทบาทคอยแสดงแบบนี้แน่นอนเป็นบทบาทครั้งแรกที่แสดงคิดว่าน่าจะโดนอกโดนใจใครหลายๆคนนะครับผมอ้าวซาแล้วไปหาเร็วนะครับผมแดนเซอร์เพนอยากเต้นแล้วไปครับอาจารย์นักดนตรี
ไป พาน้องไปกับน้อง เอาแล้วเตี้ย ไม่
โอ้ เขาก็สุดพอดีเลย กุหลาบแดง หรือว่าเขียว กำลังอา กำลังหวานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ยงหยัง แม่ยงตายแล้ว พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอตอกดาบเจ้า บัดเมื่อบัดยามไก่ เปิดอะไรให้นางหวน ให้ส่งคืนอย่ารอสา จัว ขอบคุณเด้อ ระวังลมเด้อคุณพี่ มามามา สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอละไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณงา ฝากไปกระซิบ ว่าอะไรเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงเพราะลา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 โซโล่ ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำนางเธอใช้ผู้ถือดอกไม้ละมาให้ชื่ออย่างคิดเมื่อกลางละเฮานางคุยกันเคยหวังนจันละพังพิงรักนั่งเก็บใจเด้อบ่ลืมนอนสาธุทุกพอขวัญหนึ่งไทยหัวใจจะมอบให้นางกุหลาบสีแดงวันระบายเย้าดอกจีละมองที่สบายดอกปีละมองที่สบายคือเป็นกระต่ายกับไม้กันก็ยอมจองมาได้เสียสินนมาได้เสียสินนจองจากคนฟ้า กระต่ายยักษ์ปาทนะ กระต่ายยักษ์ปาทนะวันไหนจะข้าจะหลงลนคืน ไม่มีชีวิตและขอเชื่อมต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ่งลำลา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงบาน วันไหนเขาชังระเจ้าจงคืนมา เชิญเชิญ คืนมาบานกันสาเขาเก่าพระเมตตาเจ้าอย่าคืนเจ้าอย่ารอให้คืนพอละคนส่งเด้อนางให้คืนพอละคนส่งเด้อนางขันพระบาทของใช้ให้ส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืน เด้อนางน้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มามาบักลาคำเพง ลูกชายตะผมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์